จัด meeting เอ็กซ์ เอฟ ซี หนึ่งวันนะครับ มาจากไหนนะ
ปลาจีนกอกสมบูรณ์
ดูรถ เอฟ ซี ว่าเขาเอาอะไรมามั่ง อะไรเนี่ย
เนี่ย signature อยู่ตรงนี้
โอ้ นี่เขามาทำอะไรกันนะ
พี่ไม่รู้ว่าพี่มีของมาแจก
ขอโทษซอยนี้ด้วยนะครับกระหึ่มมาก สวัสดีครับ อยู่กับ Spiderx วัน ครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปจัด Meeting เอ็กซ์ เอฟ ซี หนึ่งวันนะครับ ยังไม่มีใครนะครับ มากันแค่นี้ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปจัด meeting ใช่ไหม เราก็จะมาไล่ step ให้ทุกคนดูว่าการจัด meeting หนึ่งครั้งนี่เราต้องเตรียมตัวอะไรมั่งนะครับ ทุกคนน่าจะเคยไป meeting บิ๊กไบค์ที่นู่นที่นี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาไปจัดสถานที่กันยังไง เขาเสียตังค์เท่าไหร่อะไรประมาณนั้น อย่างแรกคือการหา location นะครับ ซึ่งผมก็ได้เลือกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือคาเฟ่นะแถวรังสิตคลองหนึ่งนะครับ นี่ รถยังเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่ใช่เวลาของพวกเรานะครับ ต้องบอกกันเลยว่าคาเฟ่ร้านนี้จะปิดประมาณห้าโมงไม่ก็หกโมงนะครับ ซึ่งปกติเรา meeting เราก็จะ meeting กันเย็นๆใช่ไหมคือถ้าคาเฟ่ปิดก่อนผมก็ไม่รู้ว่าจะ meeting ที่ไหนไง ประเด็นคือผมอะเคยมาคาเฟ่นี้รอบหนึ่งตอนที่ขับบิ๊กไบค์กันมา แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมาก ผมอยากจัด meeting ที่นี่มาก อีกอย่างหนึ่งเจอ marketing ตอนเอารถเข้ามาจอดพอดีก็เลยได้คุยกับทางร้านนะครับ แล้วก็ดีลอะไรกันเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ปกติอะคือ meeting อะเราจะจัดกันประมาณมืดๆนี่แหละ ผมก็เลยคุยกับทาง marketing ว่าเราอยากจัดประมาณสักหกโมงถึงประมาณสักสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนเพื่อเพื่อที่แบบว่าดีกับคนที่ทำงานเลิกงานตอนเย็นประมาณห้าโมงแล้วก็ขับรถมา meeting ได้ต่อนะครับเพราะว่าถ้าเราจัดประมาณสักบ่ายๆเงี้ยไม่มีใครมาหรอกแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยผมไม่ได้จัดวันหยุดนะครับแล้วส่วนมาก meeting มันก็ meeting เขาจะจัดวันเสาร์กันเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งคาเฟ่ร้านนี้ก็จะชื่อว่าคาเฟ่คัสโตนะฮะใครที่เคยอยู่แถวรังสิตก็น่าจะเคยมาแหละเดี๋ยวเราจะจัดเย็นๆนะครับก็เดี๋ยวรอคนมาก่อนตอนนี้มีรายชื่อมีอะไรพร้อมแล้วก็คือหลังจากที่เราดิวสถานที่ดิวค่าใช้จ่ายเสร็จเราก็ไป list รายชื่อมาว่าใครจะมามั่ง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะดีลกับทางร้านยังไง โอเค ตอนนี้เราได้มารวมกันที่ปตทแล้วนะครับ เพื่อที่จะไป meeting นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มผมมาละ แล้วก็มีน้อง เอฟ ซี มาละคนหนึ่ง แต่จริงๆเอ่อ เอฟ ซี ผมว่าจะให้ไปที่ร้านเลยนะ แต่พอดีว่า <laughs> น้องมาไวเกิน มากี่โมงอะ
มาประมาณสี่โมงกว่าๆประมาณสี่โมงครึ่ง
เดี๋ยวนะ ได้ข่าวว่ามาจากไหนนะ
ปลาจีนกอกสมบูรณ์ครับอีกประมาณสิบกว่าโลถึงสระแก้ว
สุดว่ะ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
สวัสดี
สวัสดีครับ
คุ้นจังเลยใครอ่ะ
ใครอ่ะ
รอคนเดียวเนี่ย
ใช่เหรอ
จริงเฮ้ยมาตัวบาซ่าครับมาด้วยว่ะทริปนี้ ลากมาเนี่ย
ลากมาเมียนไม่ออกนะเนี่ย
ไปเราเป็นเจ้าภาพที่แย่มากเลยห้าโมงครึ่งแล้วเพิ่งออก คืออะไรย้อนสอนแล้วบีบแต่ใส่กู ตอนนี้น่าจะมี เอฟ ซี ทยอยมาที่ร้านแล้วนะทุกคน โอ้โหไม่เห็นพี่ซ่าเอา แซด เอ็กซ์ หก มาขี่ตั้งนานแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวออกมาลดแรงสักที แต่ถ้าจะได้ซิ่งกันหน่อยก็ไม่ได้ซิ่ง <laughs> รถไม่ติด แต่ท่อเขาลั่นนะผมอีกนะผมว่า แซด เอ็กซ์ หกอะ ท่อเบาเลยของผมอะ โอเคใกล้ถึงคาเฟ่แล้วคือคาเฟ่ผมก็จะเลือกไม่ไกลจากผมมากหรอก แล้วก็อยากให้อยู่โซนนี้ด้วยเพราะผมไม่อยากพาไปในเมืองเท่าไหร่ในเมืองค่อนข้างที่จะ <laughs> ตำรวจเคร่งนิดนึงก็เลยไม่ค่อยอยากพากัน meeting ในเมืองนะ meeting ประมาณโซนนี้ดีกว่าแถวแถวบ้านผมนี่แหละแล้วก็โซนนี้คนก็เยอะอยู่แล้วนะสำหรับคนที่ขับบิ๊กไบค์เนี่ย แล้วก็ไม่ได้ห่างไกลจากเมืองมากเขาผมว่าถ้าจัดตรงเนี้ยยังไงคนก็มาได้ แต่คาเฟ่ก็อาจจะต้องเข้าซอยมาหน่อยนะจริงๆมันเข้าได้สองทางนะ แต่ปกติเอาทางนี้แหละผมว่ามาง่ายสุดแต่ทางมันเหมือนไม่ใช่ทางคาเฟ่ใช่ไหมทุกคนมองอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นทางคาเฟ่แหละ เขาเรียกคาเฟ่ลับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> กูว่าคนเต็มร้านเลยเนี่ยโอ้ยังไม่เยอะมากแต่ก็มากันแล้ว โอ้ถึงแล้วขอจะถึงเป็นเจ้าภาพที่แย่จัง <laughs> ต้องขอโทษเราเรา เอฟ ซี ด้วยนะครับขอโทษด้วยครับไม่ได้อยากมาช้าหรอกครับ
เข้ามาเข้ามาพร้อมพี่ตั้งแต่สี่โมงสี่สิบห้าเรามาแล้วเอ้ยใช่ที่นี้ปะวะเราเดินงงแล้วก็ไปถามเออน้องน้องไปนัดมาไหมครับเขาบอกอ๋อครับห้าห้าโมงครับ
อ๋อ
อ๋อครับแล้วเขาก็บอกว่าจอดตรงนี้เราก็จอดเสร็จแล้วเราก็รอกันประมาณชั่วโมงหนึ่งน้องไปถึงจะโผล่มาให้พี่เห็น
อ่า อ่า เออ
พี่ชื่นใจมากเลย
และนี่ก็คือรายชื่อนะครับสำหรับคนที่ชำระแล้วยังไม่ชำระคนนี้ยังไม่ชำระแล้ว <laughs> รับคูปองเลยตรงนี้นะครับคนที่จ่ายตังค์ไปแล้ว
หนึ่งใบครับผม
ไม่ให้
กูจ่ายแล้วนะ
ไม่ให้ มาดูรถ เอฟ ซี ล็อตแรกกันนะครับว่าเขาเอาอะไรมามั่ง ก็ตึงอยู่เนี่ยหกหกห้าศูนย์ S พัน M slash แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า <laughs> แล้วมันปิดมันปิดหน้าอย่างงี้วะแต่จริงๆมันก็รวมกับกลุ่มเราด้วยแหละแต่ก็ไล่ให้ดูว่าว่ามันมีคันไหนมั่ง แซด เก้าร้อย ศูนย์เจ็ด เอ็ม เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่ รถเล็กก็มาได้ได้ได้หมดผมไม่ซีเรียสหรอก แซด สี่ร้อย แซด เอ็กซ์ หก พิซซ่าอันนี้ วี ทู นะครับนี่หลายคนงงว่าเอ้ย วี โฟร์ หรือเปล่าเพราะว่าเหมือน วี โฟร์ เลยแต่นี่เข้าไป wrap สีโช้คมานะครับ Ninja สี่ร้อย Ninja หกห้าศูนย์ แล้วก็ S พัน เอช พี โฟร์ โกจังจอดเดี่ยวแล้วนะเปิดไฟโชว์จะไฟเอาเอาให้แบตหมดไปเลย เอ ดี วี ซี บี อาร์ ห้าร้อย ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด อาร์ สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ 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 อาร์ สาม ดูกติ เจ็ดเก้าหก กับ X-Max นี่แต่ก็คิดว่าน่าจะยังไม่หมดนะครับน่าจะมาอีกเพราะว่าคูปองยังไม่หมดเลยโอ้โห นี่เขามาทำอะไรกันน่ะโอ้โหมาเยอะจัดเป็นไงพี่ meeting ผมเยอะ <laughs> เยอะแค่นั้นเลย part สองเหรอสักสองร้อยคัน
เอ้ยเดี๋ยวมีจัดอีก
เออเรามีจัดอีกนี่ทยอยมาเรื่อยเลยอะไรนะ
ทับเลยพี่ทับเลยทับเลยทับเลย
เฮ้ยแปล
ทับเลยพี่ทับเลย
เฮ้ย
แปลอักษร อันนี้มันแปลอักษรเหรอ
หูเดี๋ยวคนเยอะมากเลยนะดูดิตรงนี้น่าจะประมาณห้าสิบคันได้แล้วตอนนี้นี่มาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มเอ๊ะ
เนี่ย signature อยู่ตรงนี้
อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย รถยันเหรอแต่พอตอนคืนน่ะสวยนะดูมีไฟมีอะไรด้วยถ่ายรูปสวยเลยอะไรเนี่ย เราไฟอ่ะ
รถรถเรือนรถรถงานแห่
รถงานแห่ สอบถามหน่อยครับทำไมถึงมา meeting ผมครับ
ตอนแรกพี่จะไม่มาแต่ว่าน้องไปถามมาได้ไหมพี่ผมอยากให้พี่มา
อ๋อ
แล้วพี่ก็มาก่อนเวลา เนี่ยเข้าเรื่องเดิมอีกแล้วเห็นไหมพี่เตรียมพื้นที่ตรงนี้ให้ให้ทุกคนจอดกันได้สบาย
โอเค
ก็ยินดีที่ได้มาด้วยขอบคุณที่เชิญที่มานะครับผม
ได้เลย ขออนุญาตสอบถามครับทำไมถึงต้องมา meeting ผมครับ
ก็เพราะว่ามันมีไปไง
อ่า
ว่างครับอยากเจอเพื่อนๆครับอยากเจอเพื่อนๆ
ไม่มีอะไรทำ
ยังไม่เคยมาสักทีแล้วก็อยากเจอบิ๊กไบค์อยากเข้าสังคมนะครับ
อ๋อเห็นไหมแต่ละคนคำตอบก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากคนที่อยากมาก็คือเขาอยากมาเขาก็มาคุยเรื่องรถนู่นนี่นั่นนะบางคนเขาอยากได้รุ่นนู้นรุ่นนี้เขาก็คุยกันคนนี้ก็อยากได้รุ่นนี้เขาก็คุยกันเออว่าอยากจะซื้ออยากจะอะไรใช่ไหมสมมติถ้าเจอถูกใจปุ๊บก็เอาเลย
เอาเลย
ก็ทักเลยคือคืออันนี้ถูกใจคันนี้ก็คือต่อราคากันเลยจะซื้อเลยใช่ไหมอ๋อ ก็คือเวลา meeting เขา meeting อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อคือเจอคันไหนก็ทักทักไปถามก็ซื้อเลย เฮียอะไรเนี่ยพี่
ไม่รู้เหมือนกันเว้ยเชี่ยเราต้องลงทุนคำขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไม่ไม่คือคืออะไรคืออยู่ๆพี่ก็มาแต่งเป็นซานตาคลอสทั้งที่มันเป็นเดือนกรกฎาคม
เออกูกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ไม่รู้ว่าพี่มีของมาแจก
เฮ้ย
ของมาแจกให้แฟนคลับไปอะไง พี่เอามาแจก
นี่ผมไม่ต้องออกตังค์เองด้วยอะ
เออแม่ง
ขออนุญาตครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะมีของมาแจกโอเคเดี๋ยวเราจะแจกกันนะครับซึ่งกติกากูยังไม่ได้คิดไว้นะครับว่าจะแจกไงดีออกออกชุบชุบ
เฮ้ย น้อง เอฟ ซี คนแรกได้ไปแล้วเฮ้ย
เอาไปเลย
ด้วยนะครับเราสามคนที่ได้รางวัล
ไม่ใช่คนแรกที่ผู้ชนะแล้วนะครับ โอเคครับ ก็จบ meeting แล้วครับ บางคนเพิ่งมานะครับ ผมก็งงเหมือนกันว่า <laughs> ยังจะมาอีกเหรอ เพราะว่าเขาจะกลับกันแล้ว มาปุ๊บกลับปั๊บ ดูดิ แต่ละคันที่เท่นั้นนะโคตรเท่เลย โอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรโก้ เท่จัง ไป ขอโทษซอยนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็หลุมมาก สำหรับข้อเสียของวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ บางคนเขาไม่สะดวกโอนเขาอยากโอนหน้างานอะไรอย่างนี้ แล้วมันทำให้เงินที่เราต้องออกหน้างานอ่ะ มันต้องออกก่อน ซึ่งถ้าเราออกหน้างานไปแล้วอ่ะ แล้วถ้า เอฟ ซี คนนั้นไม่มา เราต้องเป็นคนออกหัวคนเดียวไปเลยอ่ะ เข้าใจไหม อันนี้คือข้อเสียหลักๆ แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งคือ สถานที่มันมีคิว ผมไม่แน่ใจว่าเขามีคิวถ่ายทำอะไร มันมีตรงกับผมพอดี ซึ่งผมก็งงๆอยู่ว่า <laughs> ทำไมมันดันมาตรงกับผม แต่ก็ไม่มีปัญหา เราก็แยกกันคนละครึ่ง แต่ถ้าดีก็อยากจะให้แบบว่าจัดเต็มสถานที่ไปเลย ปัญหาก็น่าจะมีประมาณสองอย่างนะ ผมก็หาปัญหาอื่นไม่เจอแล้ว แต่ถ้ามันมีปัญหาอะไรจุกจิกผมก็จะพยายามแก้ไขนะแต่ปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม แล้วครั้งหน้าก็จะยิ่งใหญ่กว่าเดิม จะพยายามไปขอสปอนเซอร์บูธนู้นนี้มา นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งหน้าจะสุดขนาดไหน ครั้งนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่มา meeting กันในวันนี้ เดี๋ยวก็น่าจะไปซิ่งกันต่อนิดหน่อย ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ ไปละ บ๊ายบาย